สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับ สุภูสุขคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Jack Channel นะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องนะครับสิพา พี่น้องขึ้นมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ การ ต่อเติมของชั้นเวทีของทีมงานเสียงอีสานนะครับ ฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับผมเริ่มทาสีเริ่มต่อแล้วนะครับ แล้วก็ คุณพ่อแล้วนะครับ พี่น้อง กำลังนะครับ ตัดปรับแต่งครับพี่น้อง โครงเวทีครับ นี่นะครับผม อันนี้คือนะครับเวทีของทีมงานเสียงอีสานนะครับ พี่น้อง ฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มทำแล้วนะครับผม ตอนนี้ได้ประมาณสัก เอ่อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องสำหรับ หรือหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับสำหรับ เอ่อเวทีช่วงล่างนะครับ พี่น้องโอ้พู้นล่ะ ยาวออกมาฮอดพี้ครับพี่น้อง ห่วยมีหม้องตั้งบ่ล่ะงานเจ้าภาพบาดนี้ ป๊าด โอ้ขออนุญาตย่างนะครับนี่ทางพู้น พู้นล่ะครับพี่น้องยาวไปฮอดพู้น สามสิบห้าเมตรนะครับพี่น้องครับมีแคตวอล์กออกมาด้วยนะครับผมนี่คือเวทีของทีมงานเสียงอีสานนะครับฤดูกาล ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนี้นะครับพี่น้องผู้ใดมีการมีงานอย่าลืมเด้อครับ จ้างเอิ้นใช้เอิ้นหาทีมงานเสียงอีสาน เรากำลังติดต่อครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดคือสิเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้ พู้นน่ะพี่น้องอันนี้ก็ติดต่ออีกเด้อครับเนี่ย ความกว้างของเวทีนะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรยี่สิบห้าเมตรได้ครับพี่น้องพู้นน่ะ อันนี้คือเนี่ยครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเหล็กด้านหลังเวทีครับ โอ้โฮ พู้นน่ะ อันนี้คือชั้นใต้เวทีนะครับผม อันนี้คือนั่งร้านนะครับพี่น้อง เหล็กก็หลายหลายพี่น้องกำลังสิเอามาตำมาแต่งครับเหล็กทุกชิ้นนี่ใช้ได้เบิดครับพี่น้อง เอามาตำมาแต่งเอาครับพู้นล่ะฝั่งพู้นก็นั่งร้านครับ อันนี้คือด้านหลังเวทีนะครับผม อันนี้มันมันมันคาหลังคาซื่อเด้อครับพี่น้องอันนี้เราเอามาทำชั้นเฉยๆนะครับ เราเอามาเฮ็ดชั้นซื่อๆนะครับผม อันนี้คือนะครับเวทีของทีมงานเสียงอีสาน นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงครับ ตรงนี้พ่อเพิ่นกำลังเริ่มทำครับพี่น้อง พู้นล่ะครับเวที อันนี้ชั้นนะครับชั้นตัวกลางช่วงกลางเวที ตัวเวทีแล้วก็สิมีนั่งร้านตั้งมานี่อีก โอ้ใหญ่แท้แน่นอนครับพี่น้องรอติดตามได้เลย อันนี้เขาเอิ้นว่าพู้นล่ะมุบลงไปข้างล่าง โอ้ยพู้นน่ะครับพี่น้อง อันนี้ยามมื้อเว็นนะครับ ส่วนมากจะก็สิได้ไล่เบิ่งยามมื้อแลงนะครับผม อันนี้คือนี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเว็นครับ พอเราเฮ็ดต่อชั้นเวทีนะครับบัดนี้ก็สิต่อยาวออกมานี่ครับหม้องโล่งๆนะครับสิต่อใส่เบิดพู้นครับยาวไปฮอดหน้าลำโพงครับ แล้วก็ลงไปฝั่งพู้นครับฮอดรถคันสีน้ำเงินนะครับพี่น้องช่วงยาวอยู่เพราะว่าลำโพงเราจะตั้งส่วนนั้นนี่คือชั้นเวทีนะครับพี่น้อง ชั้นเวทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชั้นเดี๋ยวก็จะปรับแต่งตรงนี้อีกด้วยนะครับผมชั้นนี้นะครับพี่น้องนี่ครับชั้นบันไดก็ดีปรับแต่งให้กว้างกว่าเดิมนะครับผมปรับแต่งให้กว้างกว่าเก่าอันนี้บ่รู้ว่าลิฟต์จะใช้ได้บ่อยากให้มีแบบขึ้นมาข้างบนใช่ไหมพี่น้องต้องรอติดตามว่าสิมีบ่นะครับ <laughs> อันนี้นะครับผมเดี๋ยวสั้นนะครับสั้นกลางเดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิมีจักชั้นอันนี้ปกติก็จะมีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้นหกเจ็ดแปดเก้าแท้แน่นอนครับพี่น้องเก้าชั้นอันนี้มันสูงกว่าแล้วอ่ะปกติจะอยู่ซ้ำนี่บ่เจ็ดก็เก้าครับพี่น้องอาจจะสูงขึ้นไปอีกก็ได้พุ่นละพี่น้องต้องรอติดตามนะครับอันนี้ชั้นอาจารย์นักดนตรีนะครับผมชั้นอาจารย์นักดนตรีครับข้างข้างบนชั้นอาจารย์นักดนตรีอยู่ข้างบนนะครับโอ้สูงแห้งแนมลงไปพุ่นครับข้างล่างพุ่นครับสูงแห้งพี่น้องโอ้สะอ่อนพี่น้องมีการมีงานอย่าลืมนะครับผมพี่น้องนะครับเอิ้นใส่เอิ้นหาทีมงานเสียงอีสานด้วยพี่น้องโอ้สะอ่อนพุ่นใหญ่หลายกว้างยาวออกไปพุ่นครับบ่ทันสุดเด้อครับพี่น้องอันบ่ทันเคลียร์หม้องหันออกก็สิเหลืออีกหลายห้องเพราะว่ารถเวทีเขาตั้งรถอันเวทีซั่นรถลำโพงเราจะตั้งนี่อยู่ครับพุ่นประมาณออกไปพุ่นละยาวออกไปอีกพุ่นละฮอดข้างนอกพุ่นละครับพี่น้องโอ้สะอ่อนจะได้พี่น้องนะครับฝากติดตามนำแน่ครับผมอ่าผ่านความเคลื่อนไหวนะครับทั้งเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามของช่องของแจ็คน้ำแน่ก็แล้วกันนะครับช่อง The Jack Channel นะครับหรือเพจนะครับแจ็คเรื่องศักดิ์ครับเสียงอีสานแฟนเพจนะครับพี่น้องแล้วก็เฟซส่วนตัวนะครับแจ็คเรื่องศักดิ์นะครับพี่น้องมีบุญมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหาทีมงานเฮาใดหรือว่าติดต่อนะครับบอสแป้งบอสเอ็มนะครับผมหรือติดต่อแม่ใหญ่ได้โดยตรงเลยนะครับหรือนะครับหรืออีกก่อนพี่น้อง <laughs> จะติดต่อนะครับทางแจ็คเรื่องศักดิ์ก็ได้นะครับพี่น้องสามารถทักแชทมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จ้างการจ้างงานเด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศประมาณส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวสิให้พ่อเราทำงานครับ บ่บ่ทันได้พาไปเว้านำพ่อเลาดอกให้ให้เลาทำงานครับมันสิเสียสมาธิเพิ่นเนาะพี่น้องแจ็คเลยพาพี่น้องมาเบิ่งโครงอันนี้แค่เล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องรอใส่ฉากใส่หยังแล้วก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องจั่งใดก็คอยติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ